อันนี้ก็คือช่างตัดผมของเฮา
โอ้ยก็เขาก็ถ่ายพุ่นเด้ ปัดสุดท้ายก็เขาขุดตะปอ สิบสองเมตร
เฮาตัดนี่ คนหนึ่ง เอาเท่าใดเจ้าพัน
คนนึงก็ตามแต่ผู้ผู้อันตัดอันเขา
เอ่อ
จะให้เท่าใดก็เอา
เขาเขาให้เท่าใดก็เอา
อืม
เออเฮาเฮาบ่ได้กำหนดราคาเนาะ
อืมบ่ได้กำหนดราคา
แล้ว กับสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะพอดีมื้อนี้ก็ดังที่เห็นแหละ นี่ ผมก็ค่อนข้างยาวแล้วเฮาก็เลยว่าสิออกไปตัดผม เนาะเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนหันไปเบิ่ง ว่าคนตัดผมของเฮามื้อนี้สิแม่นไผ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะ รับรองว่าทุกคนที่ได้เห็นคนคนนี้ จะต้องอึ้ง เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะ ไป โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่สถานที่ที่ว่าเฮาสิมาตัดผมมื้อนี้ ก็เฮาก็ได้นัดกับช่างตัดผมคนนั้นไว้แล้วเนาะ ก็ตอนนี้เฮาก็กำลังท่าเพิ่นอยู่แหละเนาะว่า ยามใดเพิ่นสิมาฮอดก็ความจริงเฮาสิเดินทางไปหาเพิ่นอยู่พุ่นก็ได้เนาะแต่ว่า มื้อนี้ก็ เฮาอยากให้ทุกๆคนหั่นได้เห็นว่าในแต่ละมื้อหั่นช่างตัดผมคนนี้เพิ่นเฮ็ดแนวใดไปบริการให้กับลูกค้าเนาะนะ มาเพิ่นละ อ่า นะอันนี้ก็คือช่างตัดผมของเฮา อ้าวตัดอยู่ไส
ได้ตัดอยู่ ข้อยกำลังวาบกินข้าว
พอดีที่กี่โทรหาเขา
เออ
คิดว่าบ่แม่นเบอร์
แม่นว่าค่อย
เออ
พอดีกำลังมากินข้าวนึง
เออ
กลับมามาลงเขายินดังๆเลย
นั่งเลยอ่ะ
เออ
เออ
จอดรถก็ นั่งเลย
อ่า เราอยู่รอนี่ออกติ
อืม
เออ คอยเด้อ
พอความเฝ้า
เออ เอาออกได้ติ
เออเอา
เออ
เข้าไปพุ่นปีน ลังมาพี่เขาจะเอา
โอ้บ่อยากเก่งมันได้เด้อขับรถถีบนี่ครับ
เข้ามาพี่
สบายดีกล่องนะ
สบายดีกอง
อ่าเนาะอันนี้ก็คือ
อะไรเลย
อันนี้ก็คือช่างตัดผมที่ว่าเฮาสิมาอุดหนุนเพิ่นมื้อนี้ชื่อชื่อว่าแนวใด
เออ ซื้อเพชร
ชื่อเพชร
อืม
อ่าเป็นช่างตัดผมประจำหมู่บ้านเฮานี่
เจ้าเจ้า
อ่าแต่ละมื้อก็แม่นสิเดินทางแบบนี้แล้วก็ไปเลาะตัดผมให้กับลูกค้าของเฮาเนาะ
เออ เออเจ้าเจ้า
อ่าเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาลองอุดหนุนเพิ่นเบิ่ง
เออ
ลองเบิ่งว่าฝีมือเพิ่นสิเป็นแนวใด
เจ้าเจ้า
ก็คือแขนขานี่บ่อยากสมบูรณ์พอปานใดเนาะ
เจ้าเจ้า
อืมแต่ว่าเฮาก็สู้ชีวิตเนาะ
เออเออ
อ่าอ่ะเอาไว้นี่เลยติผมก็ยาวหน่อยหนึงเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิให้เพิ่นตัดผมให้ให้ให้นั่งให้ยืนเนาะได้บอกได้เลยนะเนาะเพิ่นก็สิมีอุปกรณ์ของเพิ่นอุปกรณ์ทำมาหากินของเพิ่นแหละ
โอ้ยโอ้ยไฟแห้งพุดพุดเลย
เนาะซูมเข้ามา
อืม
ใส่ได้วะ
ใส่ได้อันนั้นเอา
นะคือดังที่เห็นท่านผู้ชมตะกี้ต้องเด้อนี่ออกไฟเลยก็ตัวนี้เป็นตัวที่ว่าเพิ่นประยุกต์ใช้เองเนาะถ้ามีคนซื้ออันใหม่ให้เอาบ่
ผมมีคนซื้อก็เอา
<laughs> อันเครื่องจุนี่นี่มันเอาเอาเอาแต่ใส่มาหรือว่าเราซื้อเอง
เออซื้อเอง
ซื้อเองหลายอย่างหลายแนวเนาะอันนี้ก็มีเครื่องหลายๆอย่าง
เอาซีดใส่ซีดใส่ปุ๊บ
ชิดนี่แหละ
ซีดซีด
พอแล้วติ
ซีดไหล
ผมก็ผมค่อนข้างจะกูดหน่อยนึงนะท่านผู้ชมก็อาจสิตัดยากเด้
เออผมกูดพยานนะพยาน
<laughs> ผ่านมาหลายแล้วติ
ผ่านมาหลายคนแล้ว
สร้างมันก็เป็นสร้างอารมณ์ดีนะบันเทิงเลยมื้อนี้ท่านผู้ชม
นี่ก็อันนั้นก็เอาไปเทนวดตัวนี้
อืม
เทนวดก็ได้เท ผมอ่อนก็ได้เดี๋ยวมา
ผมฟืดนี่นะสามปีสะเทื่อนึง
<laughs>
<laughs>
มาเนี่ย
สุดฝีมือเลยเด้อสร้าง
ผิดไป กำเลย
มัดมัดตัวนี้กับตัวนี้
อีสายสากมันซั่นน่ะ
เออ นะท่านผู้ชมก็พอดีตัดไปตัดไปแล้วก็อ่าอุปกรณ์การตัดผมของเพิ่นเนี่ยก็ต้องเด้อของเพิ่นเนาะก็แบตหมดมีจักหน่วยก็อันนี้เฮาน่ะสามอ่ะสองหน่วยนั่นก็แบตหมดแล้วเนาะ
โอ้หน่วยหน่วยหมด
อ่าแล้วก็หน่วยนี้ก็หมดอีกเฮาก็สากกันเนาะท่านผู้ชม
แม่
อุปกรณ์การทำมาหากินนี่ก็ถือว่ายังยักขาดเนาะ
อืมครับ
อ่ายังยักขาดตัวนี้มาตัวนี้
เออเออ
เออแม่นเลยติ
เบิ่งมันตก
สากใส่
มันใส่มันเป็น
อ่าเดี๋ยวเฮานี่ไปสากกันเนาะ
เบิ่งไปเนาะทองแดงเข้าพอแล้วกะ
อ่ะพอละ
ทำ
อ่ะก็ท้ายเลยเออนั่นเนาะ
เบิ่ง
ก็ได้แล้วโอ้
ตะพากห้างแล้วดูตะพาก
สั่นละสั่นละพอละพอละ
บอลส่งไปจิผู้สาวกินเหล้าเบิ่งเยี่ยว
วันนี้แล้วโอ้จิ อันนั้นจิอ่านกินผู้สาวกับวันนี้แล้วเนาะ
เออ
<laughs> โอเคเนาะท่านผู้ชมตอนนี้เฮากะอ่าตัดผมเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าล้อเราเอาการพอสมควรนั่นแหละเบิ่งจากหน้าตาของนายแบบนี่ก็ได้ <laughs> เนาะก็อันที่เห็นอยู่นี่ก็คือฝีมือของช่างเฮานี่เนาะอ่าปกตินี่เฮาตัดนี่ คนหนึ่ง
อืม
เอาเท่าใดจักพัน
คนหนึงก็ตามแต่ผู้ผู้อันตัดนั้นเขาอยากอยากให้ตัวใดก็เอา
อ่า เขาเขาให้เท่าใดก็เอา
อืม
อ่าเฮาเฮาบ่ได้กำหนดราคาเนาะ
เออบ่ได้กำหนดราคา
แล้วก็เวลาตัดก็คือคือนี่เลยบ่แบบเฮาต้องได้อ่าพะขี่รถเฮานี่ไปเลาะหาเขาเจ้า
เออ เออไปรอหาพระเจ้า
บริการถึงที่เนาะ
เออ
อ่า
ถ้าเขาบอกไปถ้าเขาบ่บอกก็เฮ็ด
อ่า อ่าอ่าอ่า
บ่เฮ็ด
แล้วอุปกรณ์เฮานี่เนาะอยากให้กล่อมซูมเข้ามาเบิ่งอ่านะตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ทำมาหากินของเพิ่นทั้งหมดนั่นแหละสังเกตเลยเนาะอ่าแต่ละโตตัวนี้เป็นตองเดอร์ตัดผมเนาะก็เวลาที่ว่าจะใช้ก็คือต้องได้เอาสายไฟพวกนี้นะมามัดติดกัน เพื่อให้ไฟมันครบวงจรแล้วก็ให้ตัวนี้มันทำงานเนาะข้าพเจ้าเรียนไฟฟ้าข้าพเจ้าอธิบายได้ <laughs> เนาะก็เพราะว่าจุนี่นี่แม่นใช้การบ่ได้หมดแล้วเนาะ
อืม
เออแล้วก็แบตเนาะก็คือดังที่เห็นตะกี้ล่ะตัดไปหน่อยหนึงก็แบตหมดตัดไปหน่อยหนึงก็ได้แบตหมดก็ต้องได้พักสากไปนำเนาะ
เออ
อ่าก็มีอยู่สามอันนี่ตอนนี้ก็แบบเดียวกันเลย
ก็เปลี่ยนเป็นใหม่แล้ว
อ่า
เยอะเลย
แบบเดียวกันเลย
อืม
คือแบบเวลาที่ใช้ก็ต้องได้เอาสายนี่มาต่อกันแล้วก็ตัวนี้นะแบบเดียวกันเนาะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ว่าน่ายกย่องเนาะก็คือเป็นคนที่ว่าสู้ชีวิตถึงแม้นว่าแข้งขาร่างกายสิบ่สมบูรณ์คือคนปกติแต่ว่าจิตใจเพิ่นนี่สุดยอดเฮายกโป้ให้เลยอันนี้
<laughs> เจ้า
ชมเชยเนาะชมเชย
เออ
เนาะแล้วก็นี่อันนี้ก็คือรถประจำตำแหน่งของเพิ่นคือแตะกี้เฮาสิเมื่อหาเพิ่นอยู่เพิ่นก็ได้แหละแต่ว่าเฮาก็อยากให้ทุกคนหั้นได้เห็นว่าอ่ะแต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดแนวใดในการไปตัดผมมันก็คือดังที่เห็นนั่นแหละได้ขี่รถตัวนี้เนาะก็ใส่ขาเบิ่งหนึงนี่แหละพายไปก็ถือว่าค่อนข้างจะลำบากหั้นแหละเนาะแต่ก็
ลำบาก
อ่าชมเชยชมเชยชมเชยในความสู้ซนชมเชยในการสู้ชีวิตนั่นแหละ
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
นะก็สิประมาณนั้นเนาะชีวิตของเพิ่น
เออ เจ้าเจ้า
ก็อันนี้ก็คือช่างตัดผมในตำนานที่ว่าเฮาเอ่ยไว้ตะกี้นั่นแหละ
เออเออ
ข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินนะว่าถ้าหากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมันจะเฮ็ดให้หลายๆคนมีกำลังใจในการสู้ชีวิตดังกับอ้ายคนนี้เนาะขั้นตอนสุดท้ายเนาะก็คือจ่ายเงินค่าตัดผมอ่า
ประมาณหาพันหาแสนนึง
สุดแล้วแต่ผู้สิให้เนาะเท่าใดก็ได้
เออ
อยู่นี่นะรถไม่น้อยนี่นะไปหางรถ
เฮาก็บ่มีหลายเนาะให้เท่าที่เฮาสิให้ได้หั้นแหละ
นี่ดูซ่ารถพี่นะ
จับก่อน อันนี้ค่าตัดผม แล้วก็อันนี้แม่นให้เพิ่มเด้อ
เจ้า
อ่า คันเป็นไปได้ก็สิพยายามหาเครื่องช่วยนี่มาช่วยเป็น
เจ้าเจ้า
เครื่องทำมาหากินเป็นอุปกรณ์ตัดผมเพิ่นนี่เนาะนะอ่ะช่วยตัวนี้อ่า
อืมเจ้าเจ้า
ห้าสิบพันเนาะก็ช่วยได้ก็ช่วยกันไปแหละคือ
เออเจ้าเจ้า
ชมเชย
เออสุ
นับถือแล้วก็ยกย่องในน้ำใจในการสู้ชีวิตนั่นแหละ
เจ้าเจ้า
คือแบบปกติก็บ่ค่อยเห็นไผเฮ็ดแนวนี้นะ
อืม
ดีกว่าคนบางคนเนาะที่ว่าแขนขาดีทุกอย่างดีแต่ว่าไปเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีเนาะก็อยากให้เอาลาวนี่เป็นแบบอย่าง
อืม
เนาะก็สิประมาณนั้นอ่ามื้อนี้เนาะเฮาว่าสิออกไปส่งเพิ่นแต่ว่าก็พอดีเฮาก็มีเวียกเด้อก็เลยว่าเออสิให้เพิ่นเมือผู้เดียวเมือได้บ่
เออเจ้าเจ้า เมื่อใด
เออๆเนาะ
เออเจ้า
ค่อยเมือค่อยนั่นเด้อเพราะว่า
เออเออเจ้าเจ้า
มีเวียกเด้อคันถ้าหากว่าบ่มีเวียกก็สิเมือส่งฮอดเรือน
เออ
นะ
เจ้าเจ้า
นั่นนั่นแหละก็ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมีแต่เท่านั้นแหละอยากนำเสนอเรื่องราวชีวิตของเพิ่นนี่ให้กับหลายๆคนได้รับรู้แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างกำลังใจให้กับทุกๆคนได้บ่หลายก็น้อยเนาะบ๊ายบายยกตัวนี้ซะนี่
เจ้าเจ้า เออเออ
บ่มัดติ
บ่ละไปเด้อ
โอ้ย
ขอบใจเด้อ
เออขอบใจคือกันเดี๋ยวๆ
เอาหัน โอ้ยก็เขาก็ถ่ายพุ่นเด้
แต่
บัดสุดท้ายก็คงเขาขุดน้ำบ่อสิบสองเมตร
บ่นะ
เออ
บ่น้ำเดี๋ยวก็
ออกน้องเคยก็ไปเนี่ยเอออย่างนั้นนี่อย่าเอาไปเลยลูกเอาไปแต่เด็ก
ไปไปเด้อ
เออเจ้า